คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านอาหารชิมราเมนแอนด์ไดเนอร์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะเข้าสู่ช่วง KF's Xtra อย่างเช่นเดิมนะคะมาเจอหน้าแฟนช่องกันบ้างนะคะ ตัวคลิป KF's Xtra เนี่ย จะบอกว่าไม่ได้เจอหน้ากิ่งฟ้ามาหลายคลิปมากนะคะ คือบางคนอาจจะไม่อยากเห็นหน้ากิ่งฟ้าก็สามารถไปดูคลิปที่ไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าได้นะคะ แล้วก็มีตัว Pick a Card Pick a Stone นะคะ จะมีพี่หินไพ่แล้วก็มือนะคะ ก็ไปชมกันได้ แต่กิ่งฟ้ารู้สึกว่าฉันคิดถึงแฟนช่องมาก ดิฉันอยากจะเจอทุกๆคนมาก ให้ทุกคนมาเจอหน้ากันบ้างนะคะ พร้อมกับแผลที่นิ้วนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่ากิ่งฟ้าโดน แท่งเหล็กเสียบนิดนึงนะคะ เรียกว่าอุบัติเหตุพระอาจารย์ก็เตือนแล้วแต่ไม่ระมัดระวังตัวเองนะคะเนี่ยเวลาเราดวงตรงนี้ต้องอยู่เหนือดวงจริงๆนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองแต่จริงๆก็มองอีกมุมนึงคือมันเหมือนฟาดเคราะห์ทุกคนเนาะมันปีใหม่ไทยเลยประมาณนี้นะคะ เย็บไป2รอบนะคะมันอยู่ตรงข้อต่อ <laughs> เรียกว่าแผลยากมากที่จะหายนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะมีแบบทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญนะเห็นภาพผ้าก๊อซตรงนี้นะคะ คืองอไม่ได้เลยนะคะ จะแบบเหมือนชี้อยู่ตลอดเวลาจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> จะเป็นแบบนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลาเด็กกิ่งฟ้ามาเข้าหัวข้อให้กับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ใส่สีชมพูมานะคะ ก็จะต้องเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับความรักอย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าเป็นเวอร์ชั่น ที่เรียกว่าหลังสงกรานต์นะคะ หลังปีใหม่ไทย 2566 แล้วกัน อันนี้ถือว่าเป็นคลิป timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ช่วงระยะเวลาที่กิ่งฟ้าอัดคลิปนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาหลังสงกรานต์ 2566 พอดีนะคะ ก็ลักษณะคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเขาคนนั้นคือใครนะคะเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะขยายความให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และการตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โดยการช่วงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ากิ่งฟ้าจะให้เลือกจากรูปพระพิฆเนศนะคะ อาจจะมีประมาณ 3-4 คลิปนะคะ ก็เป็นการเลือกพระพิฆเนศรูปพระพิฆเนศที่มงคลมากๆเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าเป็นปีใหม่ไทยอ่ะก็อยากให้คุณได้แบบเลือกรูปพระพิฆเนศที่สวยๆนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ มีทั้งหมด2กองนะคะ เลือกเพียง1กองที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกใจมากที่สุดไม่ต้องเลือก 2-3 กองนะคะ คือกองเดียวพอไม่ต้องเลือก2กองนะคะ กองหนึ่ง1กองนะคะอ่ะกองที่1นะคะ นี่เป็นภาพอันนี้เป็นภาพจริงเลยนะคะเป็น พระพิฆเนศที่ชื่อว่า positive นะคะ ขนาด A2 เนอะก็จะเป็นพระพิฆเนศที่นั่งอยู่บนเหมือน ดอกบัวเหมือนบัลลังก์นะคะ แล้วก็ ลายล้อมไปด้วย แบบพวกสัตว์ธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นช้างนะคะแล้วก็มีนกด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงมีผีเสื้อมีม้ายูนิคอร์นออกแนวแฟนตาซีมากๆคือเป็นรูปที่กิ่งฟ้าทำร่วมกับ artist ท่านหนึ่งนะคะที่ชื่อว่ากระแตนะคะ เรียกว่าเป็นการ collab ร่วมกันเพราะว่ากิ่งฟ้ารู้สึกว่า ทุกรูปอะค่ะเป็นรูปที่ unique มากๆไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันเหมือนมาจากจินตนาการ ของเราสองคนที่รวมกันแล้วก็ตั้งใจทำมากๆเพราะว่ากิ่งฟ้าอยากให้ความมงคลไปอยู่กับทุกๆคนอยู่กับทุกๆบ้านเลยนะคะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์ที่เสริมในเรื่องพลังงานด้านบวกฉะนั้นถ้าเรามีสิ่งที่เป็นพลังงานด้านบวกสิ่งดีๆก็จะบังเกิดกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าสมมติใครที่เครียดง่ายหรือว่ารู้สึกว่า อารมณ์บ่จอยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถรับไปได้นะคะไปประดับไว้ที่เป็นตามห้องพระหรือแม้กระทั่งห้องนอนของคุณได้ที่แบบอยากให้ผ่อนคลายแค่มองก็รู้สึกสบายใจแล้วก็มีความมั่นคงมากๆด้วยเพราะว่าท่านนั่งอย่างสุขสบายนั่งบนบัลลังก์ของท่านเลยเรียกว่า มีความมั่นคงแล้วก็รวมถึงทำอะไรก็มักที่จะเจอที่แบบคนที่มีพลังงานด้านบวกเมตตามหานิยมต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอที่กิ่งฟ้าจะแปะเอาไว้ใต้ YouTube ได้นะตรง description แล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อภาพนะคะเป็น art print นะคะก็สั่งซื้อได้ที่ @impaint นะคะ impaint นะคะติดตามกันได้นะคะโอเคกองที่2นะคะลืมบอกไปมีลายเซ็นของเรา2คนตรงนี้ด้วยนะคะ นะถือว่าเป็น limited edition กองที่2นะคะจะเป็นรูปพระพิฆเนศ flow นะคะเป็นพระพิฆเนศที่เหยียบลูกขนุนอยู่นะคะแล้วก็ มีธนูเป็นธนูคันดอกไม้เป็นคันธนูอ้อยด้วยนะเป็นดอกไม้นะคะเสริมในเรื่องความเมตตาแล้วก็มี เป็นเพชรพลอยที่ทะลักออกมาเสริมในเรื่องการเงินมีเป้าหมายที่ชัดเจนกำลังมุ่งไปกับเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆแล้วก็มีขนุนหนุนนำมีบริวารที่คอย support มีเป็นรูปครอบครัวพิฆเนศด้วยนะคะมีพระแม่อุมาและ พระศิวะที่อยู่ตรงเป็นมงกุฎของท่านนะคะคือจะเห็นยากนิดนึง detail แต่กิ่งฟ้าได้ทำวิดีโอเอาไว้สามารถคลิกไปดูลิงก์ด้านล่างได้นะคะเป็นวิดีโอที่อธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับภาพ Art Print A2 อันนี้นะคะแล้วก็รวมถึง องค์ท่านเนี่ยถือน้ำผึ้งด้วยนะคะกิ่งฟ้ามองว่าเนี่ยเหมาะกับหัวข้อวันนี้เลยเมตตามหานิยมเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างๆแต่พระพิฆเนศเนี่ยจะมาสายเรื่องเมตตามากกว่านะคะก็จะทำให้เราเองอาจจะพบเจอคนที่มีพลังงานด้านดีๆ มาโคกับเราก็เป็นได้นะคะโอเคถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันได้นะคะเป็น LINE Shopping นะคะทุกท่านสั่งซื้อกันได้ @armpen นะคะโอเคกิ่งฟ้าจะให้คุณทำสมาธิใจร่มๆใจเย็นๆนะคะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเลยเลือกเพียงหนึ่งกองที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจมากที่สุดนะคะแล้วก็เลือกกองนั้นเลยกองเดียวพอนะคะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ ใครที่เลือกพระพิฆเนศกองที่1นะคะ positive นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ มีลายเซ็นของเรา2คนด้วย สวยงามมากๆเลย ติดต่อกันได้นะคะใน Line Shopping นะคะ @ampen นะคะ ที่ขึ้นเอาไว้ด้านข้างเลยนะ โอเค เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่าลักษณะคู่ชีวิตหรือว่าลักษณะคำว่าคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเป็นใครเป็นเวอร์ชั่นแบบหลังสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย2566เลยนะคะเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาดูกัน Harmony Reflection Drive Decision Positive outlook Six of Cups Page of Pentacles The Magician Five of Swords King of Wands Judgment โอเค อันดับแรกนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นเนี่ย ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ย คือจะบอกว่า มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ลักษณะคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกับเรา หรือแม้กระทั่งหน้าคล้ายๆกับคุณ หรือว่าอาจจะมีความชอบนิสัยทัศนคติที่ตรงกัน หรือแม้กระทั่งอาชีพอาจจะอยู่เครือเดียวกัน คือมันจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันจะมีความคล้ายคลึงที่ดึงดูดให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันนะคะ หรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ไม่ค่อยแตกต่างจากกันมากเท่าไหร่นะคะ คือเรียกว่าอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นปาท่องโก๋ได้เลยอะค่ะ เป็นคู่ที่คลั่งรักอีกหนึ่งอัตราจริงๆนะคะ คนคนนี้อาจจะมีโอกาสที่ต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่ หรือเขาเองอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ยังได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดน หรือว่าเคยอยู่ต่างแดนมาก่อน หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละจังหวัดก็ได้ หรือแม้กระทั่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพที่แบบทั่วๆไป แต่เป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวโคอะไรกับพวกสื่อออนไลน์ก็ย่อมได้ด้วยนะคะ เขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างตัดสินใจในชีวิตค่อนข้างเก่งนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ถ้าจะมองอีกมุมนึงเหมือนเป็นถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่มีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็แต่เขาเองคือคนเรามีข้อดีข้อเสียเนาะกิ่งฟ้ามองว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรต้องเป๊ะอะ นิสัยอาจจะแบบมีความคล้ายคลึงกับเรากับต้อง perfectionist ต้องเป๊ะหรือเป็นคนที่ในบางมุมคิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนกันนะคะหรือเป็นคนที่มีความตั้งใจเวลาทำอะไรก็อยากให้เกิดผลดีมีความตั้งใจในเหมือนมีความทะเยอทะยานอะประมาณนี้นะคะแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียกว่าชอบความมั่นคงอาจจะมีพวกแนวอสังหาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบ้านรถคือเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยนะคะหรือกำลังที่จะสมบูรณ์นั่นเองนะคะเมื่อมาอยู่กับเราคุณเองอาจจะร่วมกันสร้างอนาคตร่วมกันจากไม่มีจนกระทั่งมีก็ได้เหมือนประหนึ่งว่าในช่วงแรกอาจจะแบบว่าต้องต่อสู้ร่วมกันต้องแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าสมมตินะทำงานกันคนละอย่างคนละที่นะคะแต่บางคนอาจจะการทำงานร่วมกันก็มีเนาะแต่ต้องบอกแบบนี้นะคนเราอ่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันต้องปรับต้องจูนกันอยู่เสมอนะคะกิ่งฟ้ามองว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างทัศนคติหรือการใช้ชีวิตที่บางเรื่องนะบางเรื่องต้องบอกบางเรื่องที่ไม่คล้ายเราแล้วมันต้องปรับต้องจูนกันอยู่เสมอจริงๆคือเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงมีความมั่นใจในแบบฉบับของตัวเขาหรือว่า มีความสามารถหลากหลายด้านมากๆเขาเป็นคนที่เหมือนคนชอบเขาเยอะ คนชอบเขาเยอะ คนรู้สึกดีกับเขาเยอะคำว่าชอบสามารถเป็นชอบสองแบบนะคือชอบเพราะว่าเสน่ห์ของเขาอาจจะดูดีก็ได้หรือว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่ามีคนชื่นชมเขาในเรื่องความสามารถความเก่งนะคะ คือเขาอาจจะดูปกติธรรมดาทั่วๆไปแต่เขามีความเก่งมันคือสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเขาได้เลยหรือว่าเขาแบบดูแบบมีสภาวะเป็นผู้นำมีความเท่ในแบบของเขาจริงๆถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนเป็นผู้หญิงเท่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่แบบดูมาดแมนเท่ๆเหมือนแบบคล้ายๆว่า มีคนแบบชอบเขาแอบชอบเขาเยอะอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เราเคยรู้จักก็เป็นได้หรือว่าอาจจะเป็น พลังงานจะบอกว่าบางคนไม่ต้องการพลังงานเก่าๆไม่ต้องการแล้วอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจนี่ทำนายกว้างดูอย่างมีสติไม่ต้องอินจนเกินไปบางคนอินมากไม่ต้องการคืออันนี้คือต้องบอกแบบนี้นะว่ามันอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก็ได้แต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าเราไม่เคยรู้จักเขาเลยอาจจะเป็นคนที่ในอดีตกรรมอดีตชาติคือคนเรามาเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญกิ่งฟ้าบอกเสมอนะคะมันอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักเคยพบปะกันมาแล้วแต่จำกันไม่ได้ในชาตินี้นะคะแต่นี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าพลังงานแค่ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องพูดนะคะอาจจะเป็นคนที่เราเจอแล้วรู้สึกว่าคุยกันถูกคอคุยกันรู้เรื่องไวหรือว่ารู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนคนนี้ยังบอกไม่ถูกก็เป็นได้แต่บางคนอาจจะเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วก็เป็นได้ในปัจจุบันนะในปัจจุบันชาตินะที่กิ่งฟ้าหมายถึงมันเลยทำให้มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าหรือใครสักคนหนึ่งที่เราอาจจะกำลังคุยอยู่นะตอนนี้คือกำลังคุยกับเขาอยู่เลยตอนนี้นะคะ แต่มีโอกาสที่บางคนเนี่ยอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนเก่าๆก็เป็นได้นะคะแต่สิ่งเหล่านี้อะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตนะคะคือถ้าสมมติว่ามันใช่ก็คว้าเอาไว้ถ้าไม่ใช่ก็คือชีวิตคนเรามันสั้นถ้าไม่ก็คือปล่อยแค่นั้นเองนะคะแล้วก็กิ่งฟ้ามองว่าเขาเองค่ะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเก่งในเรื่องด้านให้คำปรึกษาถ้าสมมติว่าเรารู้สึกไม่สบายใจอะไรคนนี้กิ่งฟ้ามองว่าเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณพอสมควรเลยนะคะแล้วก็รวมถึงเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าสมมุตินะ เราเป็นแฟนกับเขาเป็นสามีภรรยากันเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยเขาจะมีความหึงหวงโดยส่วนตัวเขาเยอะเหมือนกันอาจจะหึงหวงเงียบก็ได้หวงเงียบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่หึงหวงแต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเขาจะจำได้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรปรับตัวค่อนข้างเก่งหรือว่าแม้กระทั่งการทำงานเขาปรับตัวเก่งเขาถึงมีทุกวันนี้เพราะตัวเขาหรือตัวเขาเองหรือความสามารถของเขาเองค่อนข้างเยอะเขาไพ่ขึ้นการปรับตัวเก่งนะคะแต่เขาพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งนะบางทีเขาก็ดูเหมือนเป็นคนกระล่อนอยู่เหมือนกันนะในบางมุมนะคะ พลิกแพลงสถานการณ์เก่งเอาตัวรอดเก่งมากแล้วเขาก็มีเสน่ห์ทางวาจาเพราะไพ่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสน่ห์ทางวาจาประหนึ่งว่าไปสัก ลิ้นทองสาริกามาหรือว่าสาริกาลิ้นทองเขาเรียกยังไงนะนั่นแหละเหมือนประหนึ่งว่าเขามีเสน่ห์ทางคำพูดประมาณนี้เสน่ห์ทางวาจาวาทศิลป์บางทีเราไปลุ่มหลงเขาเพราะคำพูดของเขาแหละหรือว่าคำพูดของเขาดูหนักแน่นหรือเขาอาจจะเป็นคนที่หว่านล้อมคนเก่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่เราไปจีบเขาหรือเขาจีบเราเป็นได้ทั้งสองแบบเป็นได้ทั้งสองทางนะคะแต่อย่างที่บอกถ้ามาคบกันแล้วอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะคะไม่ฉะนั้นดวงตกทั้งคู่นะบอกไว้ก่อนผิดศีลธรรมคือเป็นได้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะทำอะไรที่เหมือนแบบสมมตินะเราไปสมมตินี่คือกิ่งฟ้าเชื่อว่าแฟนช่องกิ่งฟ้าต้องไม่ทำนะคะเรื่องแบบเราอาจจะไปแบบ โกงกินอะไรเนี่ยเปรียบให้ฟังไปโกงคนอื่นเขาไปทำไม่ดีนะคะหรือว่าพูดจาใส่ร้ายผู้อื่นอันนี้คือให้เห็นภาพว่าแบบเป็นในเชิงพลังงานด้านลบด้านมืดจะทำให้ดวงของคุณทั้งสองคนตกลงและไปกันไม่รอดอันนี้บอกไว้เลยนะคะถึงแม้ว่าอันนี้คือเป็นคำว่าลักษณะคู่บุญคู่บารมีนะคะแต่คนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตเราจะทำให้เราเกิดความสุขได้ดีมากๆเลยนะคะมีอะไรที่อยากพูดเพิ่มเติมในกองนี้ไหมอ๋อโอเคคุณทั้งสองคนถ้าได้มาคบกันกิ่งฟ้ามองว่ามันจะทะยานขึ้นที่แบบสำคัญมากๆทะยานคือเรื่องความสุขแล้วก็เรื่องการเงินค่ะจะทะยานขึ้นเพราะว่าคุณทั้งสองมันเหมือนกับว่ามันแมทช์กันอะมันเข้าคู่กันนะคะดวงมันไปด้วยกันได้นะคะ มีโอกาสที่บางคนเราจะเจอเขาเมื่อไหร่อะไรยังไงมีโอกาสที่บางคนคุยกับเขาอยู่แล้วแล้วไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์เลยโหชัดแบบชัดมากคู่ทรัพย์เหมือนคู่ทรัพย์คู่โชคอะอยู่กันแล้วช่วยกันหนุนนำช่วยกันรวยช่วยกันออกไอเดียช่วยกันส่งเสริมกำลังใจไม่ต้องทำงานร่วมกันก็ได้เสมอไปแต่เป็นการส่งเสริมไอเดียให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ บางท่านอาจจะเจออยู่แล้วหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เจอเขาในประมาณถ้าไม่แบบถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะประมาณ 3-4 เดือนแต่บางคนบอกโอ้ 3-4 ปีก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันอยู่ที่ สิ่งเหล่านี้คือมันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ประมาณนี้ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองก็มีโอกาสเจอเขายังไงอ่ะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าพลังงานอ่ะคำว่าเจอเขายังไงขึ้นมันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางทั้งนั้นเลยการพบปะเข้าสังคมทั้งนั้นเรื่องการเดินทางหรือว่าบางคนอาจจะเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นแล้วเจอเป็นได้หมดหรือว่าเดินทางไปคนละจังหวัดเลยเป็นได้หมดเลยในช่วงแรกกิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนน่ะมันอาจจะรู้จักกันไวแต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการเปิดใจแต่ถ้าเปิดใจแล้วคือแบบ คือโฟลว์ไวมากคือ คือเหมือนจะเข้าหาก็เหมือนเข้าหายากในช่วงแรกแต่พอได้รู้จักได้ทำความรู้จักกันจริงๆอ่ะชอบกันไวมากมากๆนะคะเอาเป็นว่าถ้าเป็นคู่กันไม่แคล้วกันอยู่แล้วค่ะก็ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติถ้าคนเรามันจะเจอมันก็ต้องเจออยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไม่ก็คือไม่เท่านั้นเองคือบางคนอยู่เป็นโสดแล้วมันดีกว่าก็มีเยอะมากนะคะทุกคนบางคนแบบพออยู่กับใครแล้วแบบเครียดไม่มีความสุขหรือว่าแบบเจอคู่เวรคู่กรรมมันก็ไม่มีความสุขเนาะแต่ถ้าเราเจอคนที่ดีก็จงคว้าเอาไว้นะคะเหมือนเวลาคบกันนะคะพยายามคบให้เหมือนแบบเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นเหมือนแบบคนรู้ใจกันไม่ต้องแบบไปซีเรียสกันมากถ้าบางทีบางครั้งเรากอดไว้แน่นไปมันก็เจ็บตัวนะคะทุกอย่างถ้าสมมุติว่า คุณปล่อยตามธรรมชาติอะรักกันแบบไปเรื่อยๆนะคะกิ่งฟ้ามองว่ามันอยู่ได้ ยงคงกระพันอะอยู่ได้ทนมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะอ่ะก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆขอให้คุณเจอคนดีๆนะคะคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ เรามาดูกองที่2กันเลยดีกว่านะคะใครที่เลือกรูปพระพิฆเนศเป็นรูป flow นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะมีลายเซ็นของเรา2คนด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะใน LINE Shopping @ampen นะคะโอเคเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะลักษณะ ของเนื้อคู่เนื้อคู่บุญคู่บารมีเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูเป็นแนวทางอย่างเช่นเดิมนะคะเริ่มจากไพ่พิฆเนศนะคะ เรามาดูกัน Cultivation Enlightenment Prosperities ไม่ธรรมดานะคะกองนี้ Splendor Courage King of Pentacles Ten of Cups Ten of Swords Temperance Four of Wands Seven of Pentacles The World อ่ะอันดับแรกกิ่งฟ้าจะบอกว่าคุณทั้งสองคนน่าจะเจออะไรกันมาหนักทั้งคู่แล้วมาเจอกันงงไหมคะคือเหมือนกับว่า ประหนึ่งผ่านศึกหนักมาเรื่องความรักกันมาก่อนต่างคนต่างอกหักแล้วมาเจอกันอะหรือต่างคนต่างแบบฉันไม่สมหวังในเรื่องความรักเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันมาเจอกันแล้วก็เป็นคู่กันจ้ะเธออย่างเงี้ย เป็นได้สูงมากค่ะทุกคนเพราะกองนี้เป็นกองที่แบบว่ามันเป็นได้สองกรณีนะต่างคนต่างผิดหวังในเรื่องความรักแล้วมาเจอกันพอดีนะคะหรือว่าแบบต่างคนต่างแบบปรึกษากันไปปรึกษากันมาอ้าว ได้เป็นแฟนกันซะงั้น <laughs> ได้เป็นแฟนกันซะงั้นอะไรอะอะไรเงี้ยคือคนเราอะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตเนาะคือบางที คือบางทีบางคนแบบเร่งอยากจะให้ใครเข้ามาก็ไม่มีคนเข้ามาแต่พอเราอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะถ้าคนมันจะรักมันก็รักเองเนี่ยมันก็มีเข้ามาเองทำตามธรรมชาติจริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนนะคะต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนบางทีบางครั้งก็เดินทางมาเจอกันได้อะถ้าคนเรามันจะใช่มันจะเข้าคู่กันอะแต่ถ้ามองอีกกรณีนึงอาจจะแปลว่าคนทั้งสองคนต้องผ่านบทพิสูจน์กันมาเยอะเหมือนกันอาจจะบทพิสูจน์ในเรื่องคำว่ากับเพื่อนของเขาเพื่อนของเราครอบครัวของเขาครอบครัวของเราหรือว่าในกรณีบางคนนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าบอกเสมอนะว่าคลิปของกิ่งฟ้าไม่ว่าคุณเป็นชายหญิง LGBTQ ดูได้หมดนะคะได้ทุกๆคนจริงๆนะคะแต่จะบอกว่ากองนี้ก็โดดเด่นนะสำหรับกลุ่ม LGBTQ นะคะแต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่โดดเด่นนะแต่ LGBTQ จะแค่โดดเด่นกว่าเท่านั้นเองนะคะแต่จะบอกว่ากองนี้เป็นกองที่เรียกว่าคุณทั้งสองคนเหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาตามชื่อคลิปเลยคือลักษณะคู่บุญคู่บารมีคือเป็นคำว่าคู่บุญต้องมาเจอกันหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นนะคะคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะมี เหมือนมีความสมบูรณ์ในระแบบของเขาอยู่แล้วอะค่ะคือไม่ทำให้เราลำบากแน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขามาเลี้ยงเราไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงว่าเราคบกันแล้วไม่ต้องมานั่งกัดก้อนเกลือกินนะคะคือหมายถึงว่า ไม่ลำบากอะก็ ต่างคนต่างช่วยเหลือในการทำหากินการสร้างครอบครัวด้วยกันก็เป็นได้นะคะคนคนนี้เหมือนเราคบแล้วจะเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนอะเหมือนแบบคนที่เรารู้ใจอะสามารถคุยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ต้องแบบต้องกังวลหรือคือมันมีความเกรงใจในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่า เราไม่เกรงใจไม่ได้เลยแต่มันเหมือนแบบคบเหมือนเพื่อนอะ เหมือนเพื่อนรู้ใจคนคนนึงที่แบบคบกันแล้วไม่แบบมันต้องไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่อะค่ะประมาณเนี้ยแต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นคือคุณทั้งสองคนค่อนข้างจริงจังกับเรื่องความรักแล้วก็ถ้าเราพร้อมที่จะหยุดที่กับใครหรือเขาพร้อมที่จะหยุดที่กับใครก็มีโอกาสที่จะหยุดที่เรา ไม่ธรรมดานะคะคือมันเป็นแนวลักษณะคำว่ารักจริงหวังแต่งเพราะว่าพลังงานมันขึ้นแต่ต้นแล้วว่ามันเหมือนมีโอกาสที่จะเหมือนแบบมีงานแต่งงานหรือถ้าไม่มีงานแต่งงานก็จะแปลว่า อยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องหรือบางคนอาจจะจดทะเบียนสมรสก็ได้หรือว่า มีการผูกข้อไม้ข้อมืออะไรเงี้ยคือเป็นเหมือนแบบเป็นพิธีอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยรักจริงหวังแต่งนะเว้ยไม่ได้แบบว่ามาเล่นๆฉันไม่ได้มาเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนคนนี้ถ้าสมมติว่าบางคนคุยกับชาวต่างชาติเป็นคนต่างที่อย่างถิ่นได้นะคะคนไทยก็ได้แต่มีแนวโน้มเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือคนคนนี้อาจจะเก่งด้านภาษาก็เป็นได้นะแล้วก็เขาค่อนข้างมีเสน่ห์เหมือนกันจริงๆกิ่งฟ้ามองว่าเขาแพรวๆมากๆเลยอะค่ะถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อนก็ได้แต่ถ้าไม่เจ้าชู้มันแปลว่าเขามีเสน่ห์มาก่อนมันอาจจะเป็นตัวเราหรือตัวเขาก็เป็นได้แต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกนะถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมาเจอในเวลาที่ต่างคนต่างแบบว่า เคยมีใครกันมาก่อนในเชิงเขาว่า สมมตินะถ้ามองอีกมุมนึงนะต่างคนต่างแบบว่าตอนนั้นมีแฟนอะมาเจอกันอ่ะก็ยังไม่ใช่แต่พอต่างคนต่างโสดแล้วมาเจอกันก็พอเป็นไปได้นะคะคือมันจะเจอในเวลาที่เหมาะสมถ้าเป็นคนที่ใช่มันจะเจอในเวลาที่เหมาะสมถ้าไม่ใช่ ยังไงก็คือไม่ใช่นะคะ คือบางทีรักอาจจะก่อเกิดกันตอนที่แบบต่างคนต่างโสดอะมันถูกต้อง แต่ถ้าเราเจอกันในช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างมีใคร อันนั้นย่อมไม่ถูกต้องอยู่แล้วว่าไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ ไม่ควรผิดศีลธรรมตรงจุดนี้นะ แต่แค่บอกว่าถ้าคนมันใช่อะยังไงกิ่งฟ้ามองว่าได้โคจรมาเจอกันแน่นอน เพราะว่ามีโอกาสที่เราอาจจะเคยรู้จักกับเขามาก่อนก็เป็นได้เหมือนกันก็เป็นได้ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าพลังสถิตกิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนแบบ พออยู่ด้วยกันมันเสริมเรื่องบุญเรื่องบารมีเรื่องวาสนาต่างๆ ได้ดีมากๆ แล้วก็คือคำว่าพลังสถิตเนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ย คุณลุงคุณปู่นะคะหรือซิงแสเนี่ยคือเขากำลังประทับตาลงไป จริงๆเขาประทับตาลงไปไพ่เนี่ยแหละนะคะประทับตาลงไปเหมือนกำหนดมาอยู่แล้วเว้ยอ่ะฉันกำหนดให้เธอเป็นคู่คนนี้อยู่แล้วหลีกเลี่ยงกันไม่พ้น <laughs> ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จริงจังให้กิ่งฟ้าเวอร์วังให้ทุกคนนะคะทุกคนจะได้แบบดูแล้วแบบ soft ลงไม่ไปคาดหวังอะไรจนเกินไปเพราะอันนี้ทำนายกว้างนะคะก็คือเด็กกิ่งฟ้าจะแบบ เขาเรียกว่าจริงจังให้ก็คือเหมือนเป็นการประทับตาเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนคือ born to be ด้วยกันนะหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นเขาเรียกว่ามันเหมือนกำหนดมาแล้วนะคะแล้วเนี่ยคือไพ่ขึ้นคำว่าสัมผัสกิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนบางทีบางครั้งเนี่ยพออยู่ใกล้ชิดกันมันแพ้ทางกันเพราะอยู่ใกล้ชิดกันเห็นนิสัยใจคอ คุณอาจจะเคยได้ยินรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันคือการความใกล้ชิดอะการที่อยู่ใกล้ๆกันบ่อยๆแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปทิ้งรักแท้มาไม่ใช่นะแต่นี่เรามองว่าต่างคนต่างโสดแล้วมาเจอกันคือมันเหมือนกับว่าถ้าอยู่ใกล้กันมันจะยิ่งลุ่มหลงคือถ้าสมมติอยู่ไกลกันอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าในกรณีคุณทั้งสองคนเจอกันบ่อยๆจะเจอกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆตกหลุมรักกันแน่นอน แน่นอนไม่น่าพลาดแล้วไพ่ขึ้นหลักเมืองคือความรักของคุณกองนี้คือเป็นความรักที่มั่นคงมากๆนะคะเป็นความรักที่เหมือนแบบไปด้วยกันดีแล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่ามีเมตตามันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนน่ะจะช่วยเหลือหนุนนำหรือว่า เป็นคู่ที่หลายๆคนอาจจะอิจฉาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วไพ่ขึ้นคำว่าชโลมใจ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะเลยกองนี้คือชัดแบบชัดมากชโลมใจมันเหมือนกับว่าเป็นทั้งแบบเป็นทั้งแฟนเป็นคู่มิตรได้ด้วยคือทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัวกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าจะเจอเขาได้ยังไงกิ่งฟ้ามองว่าบางคนอาจจะพูดคุยหรือจะเจอเขาแล้วก็เป็นได้แล้วก็แต่คุณทั้งสองคนจะเจอจากการที่ต่างคนต่าง อาจจะเพิ่งเสียใจหรือว่าเจ็บปวดจากอะไรบางอย่างมาแล้วมาเจอกัน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวคือกองนี้เป็นกองที่ไม่ได้ตั้งใจให้เจอกันแต่ได้มาเจอกันคุณเข้าใจไหม กิ่งฟ้าก็เลยแบบว่าไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยต้องเจอกันยังไงเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้มาเจอกันนะคะเรามาดูระยะเวลาคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าจะเจอกันเมื่อไหร่พลังงานก็ขึ้นประมาณ3อะค่ะคือบางคนอาจจะ3สัปดาห์3เดือนหรือ3ปีก็ได้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองซะก่อนนะคะเนี่ยถ้าเราเปิดกว้างเราแบบมีสังคมบ้างก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันแต่ไม่ต้องไปฝืนมันไม่ต้องไปเรียกใครเข้ามาคือไม่ต้องไปแบบว่าไปบนบานศาลกล่าวไม่เอานะคะทุกคนปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติปล่อยตามเวของเราเราใช้ชีวิตของเราถ้ามันจะเจอก็เจอเองเพราะกิ่งฟ้าพูดเลยว่ากองเนี้ยหรือว่าคนคนนี้จะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมและจะมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะหรือไม่ได้ตั้งใจให้เขาเข้ามาก็เข้ามาแต่อย่างที่บอกคือถ้าเราตั้งใจมากเกินไปอาจจะไม่มีเข้ามาแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจก็อาจจะมีเข้ามาฉะนั้นกิ่งฟ้าก็ขออวยพรให้คุณโชคดีมากๆนะคะได้พบเจอคนดีๆและขอให้ตัวคุณและครอบครัวคุณมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ